ไม่น้อย
จ้า
ไม่น้อย ต่อไป
<laughs> โอ้ โอ้ย
นี่ ที่หนูเจ็บตรงนี้นะแล้วต่อมา
แต่ง แต่งตัวเท่จังเลย หิวไหม กินข้าวมันไก่เนาะ กินไหมลูก โอเค โอ้ย โอ้ย ใส่เสื้ออะไรสวยจังเลยค่ะ ฮะโซดาป๊อปเหรอ
ไม่ได้
อันพริกเหรอ ใช่ไหม
ได้
เออ
เปิด
ด้วย
ไปได้ได้ด้วยหนู
ฝากเพื่อน <laughs> อย่ามาใกล้พ่นขอบคุณค่ะ ไว้ไว้ไว้ วันนี้มาคนเดียวค่ะ
ฮะ
วันนี้พ่อเนยมาคนเดียว
หนูได้ตัว ไม่ได้มาตัวเดียว
จ้ะ
ไปหนังนี้ไหม
เดี๋ยววิดีโอคอลหาป้านุ่นแป๊บหนึ่งแล้วก็ดูการ์ตูนเนาะ โอเคไหมคะ โอเค กินได้เลยเอาไปเลย ยิ้มหวานหนึ่งที
หนูหนูต้องเจออันใหญ่นะ
นะ ยิ้มหวานให้หน่อยดิ
อันนี้อ่ะ อันนี้อ่ะจะเจอหลายจุดนะ
จริงไหม
เขาป่วยนะคะ เราก็จะให้กินเยลลี่ ขอบคุณค่ะแบบใหม่พัชรีชุดใหญ่ค่ะ
จ้าจ้าจ้า จ้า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 
ก็เอาใหม่เดี๋ยวป้าร้อง one two three ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอดักด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> โอ้ยได้ไปเลย
นี่จะหนูไปเลย
ขอบคุณป้ายัง
ไม่
เอาขอบคุณดีๆสิ
ต่อจุดาต่อจุดา ต่อจุดาต่อจุดา
เริ่ม นั่งให้เรียบร้อยหน่อยจ้ะ มือหนึ่งก็จับนี่สิจ้ะ เวลาเดินแล้วค่ะ ดูค่ะ
มาเลยแล้ว
เด็กหญิงนับตังค์หรือใครจะชนะนะคะวันนี้
อาทิตย์
โอ้ ก็ต้องเธอสิ โอ้ย อันแรกจะเสร็จแล้ว สุดยอด อ่า อันต่อไปเลยค่ะ
อาทิตย์ได้จะนัดหนูละ
เออ ไม่มีใครชนะหนูหรอก หมุนไปทางนู้น หมุนผิดทางเลยเออ
ที่หนูหลงไปตรงนู้นเลย
นี่ เก็บปากห้อยด้วยค่ะ เร็วเร็วทำให้มันหมดสิ
จะเอา
ใกล้แล้วนั่นน่ะใกล้แล้ว
เราจะเอาเนี้ยจีบไป อันนี้ที่จีบ อันนี้ที่หมุน เราจะต้มต่อนะ
โอ้ โอ้ยนี่ต่อไปก็ซ่อมจักรยานตัวเองได้แล้วมั้ง ใช่ปะ ได้ไหม
ได้แล้ว
อู้ very good
อันต่อไป
อัน
แต่อันนี้จีบกัน เอ้ยอันนี้จะได้ได้อันนี้จะ อันนี้จะได้ได้ อันต้องเอา
อันนี้ได้ไหม
ให้นะเอาอันหนูนะ
อันนี้ได้ไหม อันนี้ได้ไหม จับตัวนี้ด้วยสิจับนี้ไว้แล้วก็หมุนเอา
เอาตัวอันนี้
นี่เขาเรียกไขควง
ไปไว้หมูอะ เอาไปหมู
ใส่อันเร็วๆอันสุดท้าย อุ้ยไวขึ้นนะเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอามาไวกว่านี้ค่ะไวกว่านี้ค่ะ เอาอันนี้ละมั่วแล้วกัน <laughs> โอ้โหไวจริงว่ะไวจริงว่ะ อือหือ เสร็จแล้ว
เราจะต้องตัด ไม่อะไรอ่ะจ๊ะ
จ้ะ ปรุงใหม่นะจ๊ะ
เอาเอาไม่หมดเลยเหรอ
เออนะเอาอันเดียวพอแล้วลากไปไว้ตรงนู้น
ว่าลูกสาวถูกหลอกไปเป็นบัญชีม้าไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ประเทศกัมพูชาโดยที่มีแม่เป็นคนหางานให้ซึ่งอันนี้ยังไม่แน่ใจนะคะว่าแม่รู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่านั่นเป็นขบวนการสแกมเมอร์
หน้ามึนวะ เป็นไงบ้างคะ ไอ้เอาตังค์ชอบแกล้งตา เนี่ยอย่าอย่าดูดิโอ้โห คิดว่าตัวเองเบามั้งเนี่ยดูดิโอ้ยอย่า ไปไหน
ไปดู
อ้าวงั้นก็ไม่ต้องไป
ไปทะเล
เรากดรถยัง
ที่ไหน กินอะไรไหม กินอะไรปะ
ไม่กินอยู่เลย
เราไปเดินดูกันไหม
ไม่เอามาหนูจะเล่นอันนี้ต่อไปไหนไปไป อะไร
นับตัง อะไรอ่ะ
ได้แล้ว อันนี้ละ
ออกไปทางโน้นดิ
โอเค
มานี่